สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน พอดีวันนี้ครูมีเดี๋ยวมีไลฟ์สดสอนร้อยปีโยเต้ตัวนี้นะคะ ลูกปัดปีโยเต้ก็เลยมีเวลา ช่วงเช้าตอนนี้ว่าง ก็เลยอัดคลิป สอนวิธีทำเออวิธีถักโครเชต์ อ่าโครเชต์ที่เป็นดอกๆตุ้มๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะมันจะมีแบบดอกตูมกับดอกแบน แบบแบนๆเงี้ยเขาเรียกว่า puff crochet puff stitch นะคะแต่ถ้าเป็นดอกตุมๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า popcorn crochet stitch นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นดอกแบนกับดอกตูม ชิ้นงานที่ได้มันก็จะต่างกันดอกตูมก็จะดูน่ารักแบบมี เอ่อปุ่มๆขึ้นมาอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวครูจะถักให้ดูว่าถักแบบเนี้ยถักยังไง เผื่อใครอยากถักอยู่บ้านแก้เหงานะคะช่วงโควิด ซึ่งโดนยืดไปอีกหนึ่งเดือน อ่ะ วิธีถักนะคะ ถักกลมๆแบบนี้เราจะขึ้นด้วย Magic Ring Magic Ring คือเดี๋ยวครูพันได้ไปเลย อ่ะขึ้นด้วย Magic Ring นะคะเอาพาด นิ้วกลางนะคะ วนด้ายกลับมา ให้มันตัด ตัดกันเป็นกากบาทแบบนี้ ใช้เข็ม สอด ดึงขึ้นมา เอานิ้วออกค่อยๆถอดนิ้วออกนะคะจับห่วง เกี่ยวโซ่ ล็อกก่อนหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เหมือนขึ้นปมนะคะยังไม่นับอ่ะถัก X ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะถัก X รอบเลย อันนี้เขาเรียกว่าวิธีขึ้นแบบ Magic Ring นะคะ เราจะถักฝั่งที่มีด้ายสองเส้นคู่เห็นไหมคะฝั่งนี้ นะคะโดยแทงเข็มเข้าไปตรงกลางห่วง ระวังอย่าให้ไปโดนด้ายสองเส้นนั้นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะรูดไม่ได้เพราะว่าการถัก Magic Ring คือการขึ้นแบบวงกลม ที่สามารถรูดห่วง ตรงกลางได้ <coughs> สองสี่หกแปด สักสิบ นะคะพอได้สิบห่วงปุ๊บ สิบ x สิบหลักเราก็รูด ดึงด้ายฝั่งที่เป็นปลายที่เราเหลือทิ้งไว้เนี่ยค่ะ รูด เห็นไหมคะมันจะชนเป็นวงกลม หลักแรกกับหลักสุดท้ายจะชนกันแล้วก็จุดดำ นี่เราได้ตรงกลางแล้วเนี่ยค่ะ magic ring มันจะสามารถรูดได้แบบนี้ รูดให้แน่นขึ้นได้หลวมขึ้นก็ได้ถ้าเราจะขยมแล้วก็ขยายออกมานะคะ วิธีถัก magic ring อ่ะทีนี้ครูจะถักแบบ popcorn stitch ให้ดูก่อน ป๊อปคอร์นคือ เอ่อเป็นปุ่มๆแบบนี้นะคะเป็นดอกตุ่มๆขึ้นมาวิธีถักก็ ถัก F นะคะขึ้นโซ่สาม อ่ะพันหัวเข็มจิ้มลงหลักเดิม สอง ทำ F ทั้งหมดห้าหลักอะค่ะ เราจะถัก F ทั้งหมดห้าหลักลงหลักเดิม สี่ ห้า อ่ะอันนี้แบบป๊อปคอร์นนะคะพอห้าปุ๊บ ดึง ห่วง ให้สูง จิ้ม ไปที่หลักแรก ค่ะเอาเข็มเกี่ยวห่วงที่ดึงไว้สูงลากผ่าน หลักแรก เห็นไหมคะ มันจะอูมขึ้นมาติดกัน นะคะอันนี้คือป๊อปคอร์น อ่ะถ้าให้มันห่างกันแล้วก็ถักโซ่สักสามก่อนที่จะไปหลักถัดไป อีกครั้งนะคะเว้นหนึ่ง จิ้มหลักถัดไป ที่เหลือก็ถักตาม pattern นะคะสมมุติว่าเราใช้ pattern ที่มันเป็นตรงกลางเป็นดอกๆเราก็ถักอย่างนี้ก็ได้ สอง สาม ห้า อ่ะ ดึงห่วงขึ้น จิ้มไปที่หลักที่หนึ่ง นะคะถัก F ครบห้าหลักแล้วดึงห่วงขึ้นจิ้มหลักที่หนึ่งเกี่ยวด้ายที่ดึงไว้ ลากผ่านหลักที่หนึ่งมา หลักสุดท้ายกับหลักแรกชนกันมันก็จะตูมขึ้นมา เห็นไหมคะ ทีนี้จะลองถักแบบ puff puff crochet stitch ที่มันแบนๆให้ดู อ่ะ ถักแบบพัฟเนี่ยบางเปิดโทษนะคะบาง pattern อ่ะเขาก็จะเป็นแบบโซ่สาม F ลงสามครั้งแล้วก็จบด้วยโซ่สองอะไรเงี้ยแบบเป็นเป็นลายดอกของเขาแต่พับวันนี้ที่ครูจะทำให้ดูคือเป็นแบบห้า ห้าหลักแล้ว ค่อยข้ามในหลักถัดไปนะคะวิธีถักก็พันหัวเข็มจิ้ม ลงหลักถัก F นะคะแต่ว่าบทสองค้างไว้ นะคะ จิ้มลงหลักเดิม บทสองค้างไว้ จิ้มพันหัวเข็มจิ้มหลักเดิม ปลดสองนะคะค้างไว้ ทำอย่างนี้ค่ะตาม pattern บอกว่าให้ทำทั้งหมดกี่ครั้ง อันนี้ครูจะทำห้าครั้งอ่าค้างไว้ครบห้าแล้ว จะมีห่วงอยู่ในเข็มหกห่วงนะคะ รวมห่วงแรกที่เราเริ่มไว้ด้วยก็เป็นเนี่ยหกห่วงปุ๊บเราค่อยเกี่ยวลากรวบทีเดียว อ่ะอันนี้คือ puff เห็นไหมคะ puff มันจะแบน ส่วนป๊อปคอร์นมันจะเป็นเม็ดขึ้นมาแบบนี้ความต่างของสองสัญลักษณ์นี้นะคะอีกครั้งนะสำหรับแบบแบบพับ สามสี่อ่ะพันหัวเข็ม จิ้มลงหลักเกี่ยวด้ายขึ้นมานะคะปลดสองค้างไว้พันหัวเข็ม จิ้มลงหลักเกี่ยวด้ายขึ้นมาปลดสอง ค้างไว้ ทำจนครบที่ pattern เขาให้เราทำว่าทั้งหมดต้องปลดสองครั้งไว้กี่ครั้งกี่หลัก ส่วนมากสัญลักษณ์แบบนี้จะจิ้มลงหลักเดิมนะคะอ่ะพอมีห่วงครบห้าหลักแล้วมีหกห่วงเราก็เกี่ยว แล้วค่อยๆรวบทีเดียว ล็อกด้วยโซ่แน่นๆหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือความต่างระหว่าง puff กับป๊อปคอร์น นะคะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะต่างกันแบบนี้ ให้ชัดๆเลยก็เป็นอันนี้ เห็นไหม puff แบน ส่วนป๊อปคอร์นจะนูนขึ้นมา โอเคเอาไว้ฝึกถักกันนะคะ วิธีถักแบบสองสัญลักษณ์นี้ บ๊ายบาย